<coughs> เราจะเปิดคลิปแบบนี้ไม่ได้นะแม่หมอ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vanilla Macaron Tarot กับแม่หมอ YANI นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่อ่านพลังงานให้กับทุกๆคนเช่นเคยนะ วันนี้แม่หมอจะใช้เป็นไพ่สำรับ original ที่อยู่กับช่องเรามาตั้งแต่คลิปแรกนะคะ ก็คือไพ่น้องแมวนะ แล้วก็ไพ่น้องกวางนะคะ ก็มาดูกันว่าวันนี้ไพ่อยากที่จะออกมาบอกข้อความอะไรอ่านอะไรนะคะ มีพลังงานที่ต้องเคลียร์ไหมนะ หรือว่าจะแบบมีเรื่องอะไรสนุกสนุกที่จะมาส่งต่อให้กับทุกๆคนนะคะ ก็มาลุ้นกันดีกว่าเนาะความสนุกของการทำงานนี้ทุกคนรู้ไหมคืออะไร คือมันเดาไม่ได้น้ำคือแม่หมอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้ไพ่มันจะออกมาเป็นยังไงจะถึงแม้บางทีอ่ะบางทีจะมี topic หรือมีข้อความสำคัญที่จะออกมาบอกทุกคนนะแต่ก็คือเรื่องราว story ของแต่ละแต่ละวันอ่ะมันจะมี detail ไม่เหมือนกัน ซึ่งแม่หมอรู้สึกว่านี่คือความสนุกของงานนี้นะคะ เหมือนได้ฟังเรื่องเล่าเหมือนได้ฟังแบบ นิทานเหมือนได้ฟังประสบการณ์ของทุกๆคนนะมันก็เปิดโลกให้กับแม่หมอแล้วก็แม่หมอก็เชื่อว่าเปิดโลกให้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่เข้ามาชมคลิปด้วยเหมือนกันนะคะมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอนะคะแม่หมอขออนุญาตดู keyword ก่อนนะดู keyword หนึ่ง หนึ่งใบแล้วก็เดี๋ยวมาดูพลังงานแล้วก็มาดูเอ่อเรื่องราวกันนะคะโอเค ใครสนใจอ่านไพ่ส่วนตัวกับแม่หมอติดต่อแม่หมอมาได้นะคะ ตอนนี้ rate ถึงปลายปีนี้คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาท สามสิบหก นาทีนะคะ สามารถติดต่อมาได้นะ หรือว่าถ้าใครสมมุติว่าเออรอได้แล้วก็ไม่ไม่ได้ติดเรื่องแบบ ค่าครูหรือค่าเปิดพลังงานนะคะ ก็สามารถรอตามจังหวะที่ตัวเองโอเคได้เลยนะ คือแม่หมอก็จะอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> นะคะโอ้ มา Insight perception and intuitive you penetrate beyond surface trust you วันนี้ วันนี้น่าจะลึก วันนี้ข้อความน่าจะลึกนะคะอ่ะให้ดูหน้าไพ่ก่อน วันนี้หน้าไพ่ไม่ธรรมดานะ มีนก นกอะไรเนี่ย นกฮูก นกฮูก พระจันทร์นะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนนะ ถ้าใครมาสายอ่านไพ่ ถ้าใครเคยอ่านไพ่หรือว่าเป็นคนที่อ่าน symbol สัญลักษณ์อ่านพลังงานเก่งจะรู้เลยว่า วันนี้มาในเรื่องของสัญชาตญาณ มาในเรื่องของความลึก ความลับ ไม่ใช่แค่ลึกลับนะ ความลึกแล้วก็ความลับนะคะ วันนี้น่ะ แม่หมอรู้สึกว่าคนที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอเป็นคนที่สามารถเห็นอะไรบางอย่างลึกกว่าคนอื่นนะ คนอื่นอาจจะมองสิ่งนี้เป็นแบบผิวเผิน มองเห็นแล้วก็ผ่านไป รับรู้แล้วก็ผ่านไป แต่คุณไม่ใช่ คุณเป็นคนหนึ่งที่เหมือนใช้สัญชาตญาณใช้ความรู้ใช้ wisdom ของคุณในการเจาะประเด็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าอะไรไพ่เนี่ยคือบอกตรงๆเลยวันนี้จริงๆนะ keyword ของวันนี้คือถ้า แม่หมอบอกเลยว่า keyword วันเนี้ยเอาแค่หนึ่งใบเล่าได้เป็นแบบสิบนาทีเลยนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ เจ้าของคลิปนะ เจ้าของคลิปจะได้รับการ activate ในเรื่องของ subconscious แล้วก็ consciousness ของตัวเองนะ ทุกคนก็บอกว่าแม่หมอ pause แป๊บหนึ่งขอ dictionary ขอ subtitle หน่อย <laughs> นะคะ ก็คือเดี๋ยวนะแม่หมอจะพูดง่ายๆเลยก็คือช่วงนี้หลายๆคนจะอยู่ในสถานการณ์อยู่ในสภาวะที่เหมือนถูกกระตุ้นให้รับรู้มีสติมากขึ้นเหมือนเหมือนได้กลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นได้ใช้เวลากับกายภาพมีความรู้สึก sensation นะคะแล้วก็มีหลายๆอย่างที่มันเคยอยู่ในจิตใต้สำนึกอะไรก็ตามที่มันอยู่ใน shadow ของคุณเนี่ยมันเริ่มผุดขึ้นมาไม่ใช่แค่ในด้านของตัวเองอย่างเดียวแต่หมายถึงว่าคุณสามารถเห็นของโลกกายภาพรอบนอกรอบนอกได้เช่นกันนะคะก็ วันนี้อ่ะคือ แม่หมอรู้สึกว่า มันลึกมันลึกมากๆเพราะว่าเห็นนกฮูกไหมเขาเป็นสีขาวแล้วแม่หมอรู้สึกได้ถึงพลังงานของความเป็นนักบวชในจิตในใจนะคุณอาจจะตั้งใจปฏิบัติตั้งใจ ฝึกตัวเองอะฝึกจิตฝึกใจตัวเองแล้วแม่หมอเห็นว่าคุณทำได้ดีด้วยนะคะตอนนี้แม่หมอรู้สึกว่าคือแม่หมออะขอเปิดไพ่แล้วกันนะเพราะว่ามันลึกมันลึกมากๆเลยแม่หมอขอเจาะเลยแล้วกันนะ อืมโอ้ โห หนึ่งดาบเอาจริงละคราวนี้คราวนี้ ศักยภาพ ทางจิตวิญญาณทางสัญชาตญาณทางเซนส์การรับรู้ของคุณเนี่ย คราวนี้คือแบบมามาจริงๆละน่าจะถึงช่วงของการ activate น่าจะถึงช่วงเวลานะคะที่คุณจะได้เหมือน วันนี้วันนี้มันลึกมากจริงๆแป๊บนึงนะแม่หมอขอ ขอเปิด ห้าใบก่อนแล้วอ่านทีเดียวมาจริงด้วย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งวันนี้ลึกมากแม่หมอจะต้องพูดยังไงเนี่ย โอเค ใต้สำรับเป็นเจ็ดดาบ ลึก ลึกลึกเลยลึกแบบลึกนิ่งลึกแบบ น้ำมหาสมุทรนะตอนนี้แม่หมอรู้สึกว่าแม่หมอกำลังคุยกับคนที่ไม่ได้มาเล่นๆละ ไม่ได้มาเล่นๆคือพลังงานวันนี้คืออยากจะมานั่งอภิปราย สนทนาปราศัยในเรื่องจิตวิญญาณกับแม่หมอแล้วล่ะนะตอนนี้ พลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปเจ้าของคลิปในวันนี้ คุณเอาจริง คุณเอาจริงในเรื่องจิตใจคุณเอาจริงในเรื่องจิตวิญญาณคุณเอาจริงในแบบที่คุณไม่ได้ ไม่ได้บอกใครด้วยนะ คือคุณไปเลยคุณเรียนรู้ด้วยตัวเองคุณปรับการปฏิบัติของคุณการฝึกจิตการฝึกใจของคุณให้เหมาะสมกับตัวเองนะแล้วคุณก็มี แม่หมอเห็นว่าคุณมีพื้นที่ตรงนี้ของตัวเองที่คุณรับรู้ ในสิ่งที่โลกสอนแต่คุณเลือกที่จะเอาเลือกที่จะทำสิ่งที่มันเหมาะสมกับตัวเองที่สุดจะเห็นว่าวันนี้แม่หมอต้องอ่านช้าๆนะคะแล้วก็ คือวันนี้พลังงานมันลึกมัน นิ่งมัน ยินดีต้อนรับสู่ช่องนะคะ ถ้าเป็นคนเก่าก็ยินดีต้อนรับอีกครั้งค่ะ ถ้าเป็นคนใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะคะ เออวันนี้แต่ก่อนปกติถ้าใครดูช่องแม่หมอจะรู้ว่าแม่หมอจะเป็นคนดีดาใช่ไหมแต่ว่าวันนี้แบบ เออ <laughs> ค่ะ โอเคแม่หมอรู้แล้วว่าวันนี้ <laughs> เจ้าของคลิปแม่หมอรู้สึกว่าแม่หมอไม่ต้องอ่านพลังงานคุณ นะคุณรู้ตัวว่าคุณเป็นใคร แค่แม่หมอพูดไปเมื่อตะกี้ก็คือ ก็คือจบแล้ว มัน คุณไม่ได้มาดูคลิปนี้เพื่อที่จะมาขอกำลังใจหรือมาขอพลังงานหรือมาขอ มาขอหรือว่าไม่ได้ต้องการอะไรตอนนี้คุณไม่ได้มีอะไรใน ในใน energy ของคุณแต่แม่หมอรู้สึกว่าคุณอยากที่จะมาส่งให้เพื่อนๆด้วย ความนิ่งของคุณ <laughs> ความสงบของคุณมัน มันเยอะมาก อ่ะเปิดต่อเอาอย่างนี้คุณอยากวันนี้วันนี้วันนี้มาทำอะไรคุณอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ judgment โอเคข้อความวันนี้ไม่ใช่ข้อความธรรมดา ทุกคนแม่หมอรู้แล้วว่าใครมา แต่นะ <laughs> อ่ะแม่หมอเขาบอกเลยนะ ข้อความวันนี้ สำคัญมากเพราะพลังงานที่มา ไม่ใช่พลังงานธรรมดา นะคะไม่ใช่พลังงานธรรมดาเลยนะ อืม โอเค โอเคโอเคทุกคนข้อความนี้จะเป็นข้อความที่หนึ่งคือไปสู่คนที่มีพลังงานแบบที่แม่หมอบอกไปเมื่อตะกี้สองเลยก็คือเป็นพลังงานที่มาจากครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนที่คุณเคารพนับถือ นะคะ เออโอเค โอเคค่ะ <laughs> มาดูซิว่าเบื้องบนครูบาอาจารย์อยากที่จะบอกว่าอะไรแม่หมอรู้สึกว่าช่วงเนี้ย แม่หมอขนลุกโอเค เบื้องบนครูบาอาจารย์ ผู้ที่เคยปกปักดูแลรักษาสั่งสอนดูแลคุณที่ผ่านมาไม่ว่าจะในมิติใดก็ตามเขาอยากจะออกมาบอกว่าช่วงนี้นะคะรักษาจิตรักษาใจ ไว้ให้ดีๆ balance ตัวเองไว้ให้ดีๆนะไพ่ balance ขึ้นออกมาเยอะมากๆช่วงนี้จะเป็นช่วงหนึ่งที่เป็นเหมือนแบบหัวเลี้ยวหัวต่อของพลังงานนะคะไพ่ Judgment ขึ้นไพ่ Temperance ขึ้นไพ่สองเหรียญขึ้น ครูบาอาจารย์เบื้องบน อยากจะออกมาบอกให้ balance ตัวเองให้ดีๆนะคะเพราะว่าแม่หมอรู้สึกว่า โอเค มาดูต่อแล้วกันว่าทำไมนะทำไม ทุกคนวันนี้ที่เข้ามา ชม ทั้งข้อความที่มาส่งมาแล้วคนที่เข้ามาชม ทั้งผู้ส่งและผู้รับ เป็นกลุ่มคนที่สำคัญมาก นะคะ ถ้าคือเข้ามาชมคลิปนี้แม่หมอไม่รู้ว่าจะมีคนเข้ามาชมกี่เปอร์เซ็นต์หรือกี่คน แต่แม่หมอเขาบอกเลยว่าถ้าคุณได้มาชมคลิปนี้ สำคัญนะ สิ่งที่แม่หมอจะพูดไปเรื่องแรกการ balance ตัวเองนะคะ balance ตัวเองสำคัญมาก โอเค โอเค ทุกคน คือไพ่มันแบบกระจายไปนู่นเลยอะ แป๊บนึงนะ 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 โอเค วันนี้ไม่ไม่ธรรมดาแล้วแหละ หมออาจจะนิ่งๆหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้แม่หมอบอกเลยว่าธรรมดาพลังงานไม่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 ธรรมดาเลย นะคะ <laughs> กลายเป็นว่าเป็นแม่หมอเรียบร้อยไปเลย <laughs> นะ โอเค เมื่อกี้การเปลี่ยนแปลงไปแล้วใช่ไหมเอ้ย การปรับ balance ใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้น เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี แต่การเปลี่ยนแปลงนี้จะสามารถเกิดขึ้นก็ได้ก็ต่อเมื่อ คุณสามารถ balance ตัวเอง คุณสามารถไม่เขวตามสภาพพลังงานมวลรวมของโลกได้ นะคะสำคัญมาก ทุกคน แป๊บนึงนะ โอ้โห ลม โอ้โห แป๊บนึงนะไพ่จะปลิว <laughs> โอเค แม่หมอแม่หมอคิดว่าแม่หมอไม่ต้องใช้ไพ่แม่หมอน่าจะต้องพูดพูดออกไปเลย นะคะ หนึ่งข้อความที่ได้มา ครูบาอาจารย์เบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ soul family ของคุณอยู่กับคุณอยู่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ให้เชื่อใจในจักรวาล ให้เชื่อใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เชื่อใจใน ในตัวเองนะ <laughs> คือตอนนี้แม่หมอขนลุกมากเลยแม่หมอจะพูดอะไรได้บ้างเนี่ยวันนี้ เออ สองปรับ balance สามคือกำลังจะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น แต่ท่านไม่อยากให้ประมาทนะคะ ท่านไม่อยากให้ประมาท นะ แล้วก็มาดูต่อมาดูต่อ อืม คือมันจะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นเยอะมากนะคะไพ่ The Empress ขึ้นไพ่ Ten of Pentacles Knight of Pentacles มา คือ ใครที่รอการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินในเรื่องของความรู้สึกนะคะ เดี๋ยว ทุกอย่างมันจะเคลียร์ขึ้นแม่หมอได้ข้อความว่าเบื้องบนจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า พลังบุญพลังกุศลในตัวของคุณเองที่คุณทำมาเนี่ยมันจะค่อยๆปัดพลังงานที่ไม่โอเคออกไปปัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปนะคะแล้วก็เดี๋ยว ทางข้างหน้ามันจะสดใสมากขึ้นนะแต่สิ่งที่ครูบาอาจารย์หรือว่าเบื้องบนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากที่จะให้แม่หมอออกมาบอกคือไม่อยากให้เจ้าของคลิปไม่อยากให้คนที่เข้ามาดูเนี่ย ประมาทเกินไปนะคือสิ่งดีๆเกิดขึ้นพยายามรักษาสิ่งดีๆพยายามรักษาสิ่งที่ตัวเองทำอะไรก็ตามที่เคยทำมาแต่ก่อนความดีอะไรก็ตามที่เคยทำเคยพากเพียรมาคือให้เป็นเกลือที่รักษาความเค็มตัวเองเอาไว้อะอืม เอาจริงๆพลังงานวันนี้แค่กินขาดแล้วนะอืม นะ สิ่งที่ท่านอยากจะออกมาบอกเนี่ยท่านมองว่า คุณ เป็น เหมือนลูกหลานท่านคุณเป็น เหมือนลูกศิษย์ที่ ท่านไม่เคยทอดทิ้งไม่ว่าจะอยู่ต่างมิติ นะคะมีการเชื่อมต่อพลังจิตเข้าหากันมีการอธิษฐานถึงกันคุณอาจจะคิดถึงท่านท่านอาจจะคิดถึงคุณนะแล้วก็ เป็นพลังงานเหมือนกันเป็นลูกเป็นคนเป็นพลังงานที่ท่านเอ็นดูคุณแล้วก็เหมือนอยากส่งพลังงานดีๆนี้มาให้แล้วท่านบอกว่าคุณเป็นคนที่มีค่ามากนะอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมนะคะอย่าลืมคุณค่าของตัวเองอย่าลืมความดีของตัวเองอย่าลืมมองสิ่งดีๆที่ตัวเองมีนะ อืม ท่านเห็นว่าคุณเป็นคนเก่งคนหนึ่งท่านเห็นว่าการที่คุณเกิดมาบนโลกใบเนี้ย คุณพร้อมแล้วแหละที่จะเจอเรื่องราวทุกอย่างเหตุการณ์ชีวิตทุกอย่างที่คุณกำลังเจอตอนนี้นะคะไม่ใช่ว่าคุณมาเจอเพราะว่าคุณแบบ เหมือนกับว่าแบบเป็นคนที่แย่จนจะต้องมาเจอเรื่องราวสารพัดอย่างเงี้ยไม่ใช่คุณทำได้นะคุณทำได้แล้วคุณก็เลยแบบ เอาเอาอย่างงี้แม่หมอรู้สึกว่าท่านเนี่ยกำลังจะบอกว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนหนึ่งที่ท่านเชื่อมั่นในตัวคุณมากๆนะคะ อืมจริงๆแหละนะน่าจะเป็นแบบเป็นศิษย์เอกเป็นแบบลูกคนหนึ่งที่ ท่านเชื่อใจในการลงมาเกิดท่านเชื่อใจ ในการ ลงมาเกิดครั้งนี้อ่ะอืมแม่หมอใช้ได้แต่คำนี้ ท่านเชื่อใจคุณ ท่านเฝ้ามองคุณอยู่ นะคะแล้วก็ พลังงานวันนี้คือ จะสังเกตว่าวันนี้แม่หมอดูเรียบร้อยใช่ไหม นะคะ ท่านเห็นนะว่ามันมีบางอย่างที่คุณอาจจะเสียความรู้สึกกับมันบ้าง รู้สึกว่าเออมันยังชีวิตมันยังไม่น่าพอใจบ้าง หรือรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ไปถึงไหนนะคะ ท่านอยากจะออกมาบอกว่าอยากให้คุณเป็นอิสระต่อความรู้สึกเหล่านั้นนะ เป็นอิสระต่อความรู้สึกเหล่านั้น แล้วก็หันกลับมาดูสิ่งที่ตัวเองมี เพราะคุณเป็นคนที่มีเยอะมากๆแม่หมอขนลุก <laughs> แม่หมอขนลุก ตอนนี้คือแม่หมอขนลุกไปหมดแล้ว นะ คือวันนี้อาจจะแม่หมออาจจะไม่ได้พูดพลังงานแบบที่ เยอะ ไม่ได้ใช้คำพูดเยอะ ไม่ได้ใช้ประโยคที่มันละเอียดเหมือนคลิปต่างๆที่ผ่านมา แต่จะสังเกตว่าแม่หมอจะพูดช้าลงแล้วให้มันชัดขึ้น มันเป็นพลังงานของวันนี้นะ แม่หมออาจจะไม่ได้พูดเยอะ แต่ทุกคำพูดทุก ทุกคำพูดทุกประโยคมันคือต้องการเป็น ต้องการสื่อแบบนั้นจริงๆนะคะ ไม่เยอะ น้อยแต่มากอย่างนี้เลยวันนี้ เก้าถ้วยนะคะเก้าถ้วยจงเป็นอิสระแล้วอยู่กับความรู้สึกดีๆ จริงๆคุณเป็นคนที่มีอะไรเยอะมากนะ แต่อยากให้กลับมาดูอยากกลับให้กลับมาขอบคุณ ให้กลับมาอยู่ในความสงบอีกครั้งหนึ่ง เวลาที่คุณสงบคุณจะรู้เลยว่าคุณมีทุกอย่างที่คุณต้องการอยู่ตรงหน้าแล้ว นะคะ ทุกอย่างมันจะชัดเจนมากขึ้นมากๆ แล้วการที่คุณเนี่ยสามารถสงบจิตสงบใจสามารถคอนเนคกับตัวเองได้ นั่นคือช่วงเวลาที่จักรวาลเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะสามารถคอนเนคกับคุณได้เช่นกันนะคะ อืม แปดดาบ แปดดาบมาทำอะไร หกเหรียญ หนึ่งไม้เท้า นะคะ Two of Cups ข้อความที่อยากจะออกมาบอกคือ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันอาจจะดูมองยาก มองไม่ออกว่าจะไปทางไหน ว่าจะเป็นยังไง แต่ สิ่งดีๆรออยู่อ่ะ อืม รออยู่จริงๆ ทั้งการช่วยเหลือด้านการเงิน ทั้งความรู้สึกดีๆ ทั้งการงาน ทั้งความสัมพันธ์ ทั้งการเข้าใจโลกใต้สำรับ แล้วก็ The Wheel of Fortune แล้วก็ Two of Wands นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เติบโตอย่าง อย่างสวยงามจริงๆนะ วันนี้พลังงานเป็นพลังงานที่ ทุกคนถ้าสามารถทำได้นะ ถ้าสามารถทำได้ ถ้าใครแบบสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำอยู่แล้ว ก็คือให้ทำต่อไป แล้วก็ให้อธิษฐานจิตนิดนึงเนาะ ถึงคนที่เราเคารพ ถึงคนที่เรารัก รวมถึงให้ตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ให้รู้เสมอเลยว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ มีคนมีพลังงานที่เขาเฝ้ามองคุณอยู่ คุณอาจจะมองไม่เห็นนะ แต่ว่าพลังงานยังไงก็คือพลังงาน ก็คือเขาก็รับรู้ในสิ่งที่คุณทำ อย่าคิดว่าคุณเดินคนเดียว อย่าคิดว่าคุณทำสิ่งนี้แล้วไม่มีใครเห็น อย่าคิดว่าทำไปแล้วมันก็เปล่าประโยชน์ อืม ไม่นะคะ แม่หมอการันตีว่าไม่มีอะไรเสียเปล่าที่คุณทำ ถึงแม้จะไม่มีใครเห็น ถึงแม้จะไม่มีใครตบมือให้ ถึงแม้จะอะไรก็ตาม มี มีพลังงานที่เห็นนะ มีพลังงานที่เห็น แล้วก็ช่วงนี้สำคัญที่สุดคือการปรับ balance ตัวเองนะคะ เพราะว่า พลังงานช่วงนี้อาจจะเปลี่ยนเยอะนิดนึง ก็ให้ปรับ balance ตัวเอง แล้วก็เตรียมรับสิ่งดีๆ ด้วยความไม่ประมาทนะ วันนี้ ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆ วันนี้ก็จะเป็นแบบอีก อีก feel หนึ่งของการอัดคลิปของการอ่านพลังงานนะคะ ก็แม่หมอก็หวังว่าคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้จะมีความสุขนะคะ แล้วก็ได้อะไรดีๆกลับไปนะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากอ่านพลังงานส่วนตัวใดๆก็ตามเนี่ย สามารถติดต่อแม่หมอมาข้างล่างได้นะคะ แม่หมอจะทิ้ง ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีค่ะ แอบเรียบร้อยเนาะ วันนี้ <laughs> วันนี้เรียบร้อยไปเลย อ่ะ ค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ